โอเค เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเรื่องต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดเรื่องที่เราจะเรียนกันดีกว่านะครับเริ่มเลย เรื่องที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ หัวข้อหลักคือเรื่องของแรงลัพธ์ แรงลัพธ์ นะครับ แรงลัพธ์ ดูคำว่าลัพธ์นี้ก่อน ลัพธ์ในที่นี้นะครับ จะย่อมาจากลับที่ ไม่ใช่เหมือนกับเป็นความลับอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ลัพธ์ที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับลัพธ์ตัวนี้มันมาจากคำว่าลัพธ์ที่เป็นการสะกดของคำว่าผลลัพธ์ ซึ่งความหมายเนี่ยมันจะเป็นของพูดง่ายๆคือมันเป็นเหมือนผลลัพธ์ของแรงที่เกิดจากแรงหลายๆแรงมารวมกันหรือมาสู้กันอะไรแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เราออกแรงที่ตรงข้ามกันดันกันแข่งกันอะไรแบบนี้ เราจะสามารถหาแรงที่เป็นผลลัพธ์ได้ว่าสมมติ แรงขวาดันมาแรงซ้ายดันไปนะครับ แรงไหนมากกว่านะครับ และผลลัพธ์คือแรงจะไปทางไหน อันนั้นนะคือความหมายของแรงลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์ก็จะประกอบไปด้วยแรงย่อย อย่างที่ครูบอกเอา มือมาประสานกันดันกันแบบนี้นะครับ มันทำให้เกิดแรงลัพธ์ ซึ่ง ถ้าแรงไหนมากกว่า มันแรงลัพธ์ก็จะต้องไปในทิศทางนั้นถูกไหมครับ ส่วนแรงย่อยก็คือแรงที่เกิดจาก มือหนึ่งนะครับ มือขวาเนี่ยเป็นแรงย่อยแรงที่1มือซ้ายเป็นแรงย่อยแรงที่2นะครับ มารวมกันทำให้เกิดแรงลัพธ์นะครับทีนี้ นะครับ ทีนี้แรงลัพธ์เนี่ยเราสามารถหาค่ามันได้นะครับ หาผลของแรงลัพธ์ได้ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะมาหาผลของแรงลัพธ์เนี่ย เรามารู้จักการเขียนเวกเตอร์นะครับ ซึ่งเวกเตอร์เนี่ยคืออะไรครูได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วเนาะ เวกเตอร์เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแสดงขนาดและทิศทางนะครับของการเคลื่อนที่ของแรงนะครับของแรงเนี่ยแหละ ซึ่ง ทีนี้ เรามาลองดูว่าเวกเตอร์มันสามารถเขียนได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนลองดูภาพนี้นะครับ ภาพที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตรงปลายปากกาของครูเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตัวอย่างเวกเตอร์ ซึ่งครูกำหนดให้มันเป็นเวกเตอร์ A นะครับ เวกเตอร์จะต้องสังเกตเนี่ย เวลาที่ครูเขียนเนี่ย เวกเตอร์จะมีหัวเสมอ ให้รู้ว่ามันคือเวกเตอร์นะ มันไม่ใช่ตัวอักษรภาษาอังกฤษเฉยๆนะ เวกเตอร์ A นะครับ ถ้าเรามองเราไม่ได้เรียนมาก่อน เราก็จะมองว่ามันเป็นลูกศร แล้วก็จะมีอะไรขีดๆในความหมายในนัยยะมันคืออะไรยังไงนะครับ อย่างที่เรารู้การเขียนหัวลูกศรเนี่ยนะครับ ก็เป็นการบอกทิศทางว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับ ซึ่ง ทิศทางที่ครูกำหนดมาเนี่ยนะครับ อย่างทิศทางเนี่ย ก็เป็นตามทิศนะครับของเข็มทิศเลยนะครับ อย่างถ้าตัวอย่างเวกเตอร์ A มันก็จะเป็นเวกเตอร์ที่ชี้ไปในทาง east คือทิศตะวันออกนะครับ แสดงว่าเวกเตอร์เนี้ยเป็นเวกเตอร์ที่ออกแรงไปทางทิศตะวันออกนะครับ เป็นเวกเตอร์ที่ชี้ไปทางทิศตะวันออก และอย่างที่น่าสนใจก็คือนักเรียนจะต้องลองดูอะครับ ลองดูในส่วนของตัว dash ตัว dash ไม่ได้ dash มาเท่ๆ แต่มันมีความหมายนะครับ การ dash ในลักษณะแบบนี้เป็นการบอกหน่วยของมันนะครับ อย่างตัวนี้เวกเตอร์ A จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 หน่วยไปทางทิศตะวันออก นะครับ อย่าเผลอนับเป็นลูกศรนะ สมมตินักเรียนเผลอนับเป็นแบบว่า เวกเตอร์ A นับลูกศรนะพูดง่ายๆ นะครับ นับแบบว่า1 2 3นับเป็นตัว dash นะครับเวกเตอร์ A 3 หน่วยไปทางทิศตะวันออกแบบนี้ผิดนะครับอ่ะ เวกเตอร์ A ต้องนับที่ช่วงของมันนะครับเวกเตอร์ A ต้องนับที่ช่วงของมันเวกเตอร์ B ก็เช่นกัน อย่างตรงนี้เวกเตอร์ B มีกี่หน่วยครับ ก็นับไป 1 2 3 4เวกเตอร์ B 4 หน่วยไปทางทิศตะวันตกแบบนี้เองง่ายๆนะครับ ในบางครั้งการเขียนเวกเตอร์ก็อาจจะไม่ dash แต่บอกเป็นเหมือนกับค่ามาเลยว่าเวกเตอร์นี้มีค่ากี่นิวตันอะไรแบบนี้เราก็จะได้เจอใน part ของการหาการคำนวณนะครับอ่ะขออีกนิดนึง เวกเตอร์ทั้ง2นะครับเป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากัน ขนาดเท่าไหร่นะจำได้ไหมขนาดของเวกเตอร์คือ4 หน่วยนะครับ4หน่วยนับเป็นหน่วยอ่ะโอเค นะครับแต่มีทิศ ตรงข้ามนะครับทิศมันตรงข้าม ซ้ายตรงข้ามกับขวาเนี่ยแหละทิศตรงข้ามเหนือก็ตรงข้ามกับตกนะครับขอโทษเหนือตรงข้ามกับใต้นะครับตะวันออกเฉียงเหนือจะตรงข้ามกับตะวันตกเฉียงใต้อะไรแบบนี้นะครับเป็นเวกเตอร์ตรงข้าม แต่เรียกว่าเวกเตอร์ตรงข้ามเนี่ย มันก็อาจจะเข้าใจง่าย แต่บางครั้งเขาจะมีศัพท์หนึ่งที่ทำให้เรางงคือ เขาจะใช้คำว่าเวกเตอร์ลบ นะครับสมมติถ้าเกิดครูไม่มี b เนี่ยครูไม่ได้เขียน b มานะครับแต่ครูสมมติครูขี้เกียจเขียนครูอยากได้เวกเตอร์แบบ b อ่ะอยากได้เวกเตอร์แบบ b แต่ครูขี้เกียจวาดรูปใหม่ครูเขียนเป็นแบบนี้เลยครับครูเขียนเป็นเวกเตอร์ลบ a ทุกคนก็จะต้องเข้าใจโดยทันทีว่าเวกเตอร์ลบ a คือเวกเตอร์ที่เหมือนกับ a ทุกอย่างเลย เพียงแต่มันมีทิศตรงข้ามนะครับอ่ะเราสามารถเขียนเวกเตอร์ตรงข้ามโดยใช้เครื่องหมายลบหน้าเวกเตอร์ เช่นเวกเตอร์ลบ a ซึ่งหมายถึงเป็นเวกเตอร์ที่เป็นไงครับ ขนาด เท่ากับอะไรครับ อธิบายไปเมื่อกี้ เท่ากับ เวกเตอร์ a เลยนะครับ แต่มี ทิศ ตรงข้ามนะครับ นะครับ แต่มีทิศตรงข้าม เราก็จะเรียกเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่า อันนี้อีกนิดนึงนะ เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากันและมีทิศเดียวกัน ก็คือเวกเตอร์มันเหมือนกันถูกไหมครับ คือเขาเป็นคำเสริมเฉยๆเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากันเหมือนกันทุกอย่าง เราจะเรียกว่าเวกเตอร์ที่เท่ากัน นะครับมันก็จะตรงข้ามกับเวกเตอร์ตรงข้าม เวกเตอร์ที่เท่ากัน นะครับ ปูพื้นเรียบร้อยตั้งสตินะครับรู้จักการเขียนเวกเตอร์แล้วมันจะบอกทิศกับบอกขนาดนะขนาดก็คือหน่วยของมันนะครับโอเครู้จักเวกเตอร์ลบแล้วนะเวกเตอร์ลบเนี่ยจะออกบ่อยและทำให้เด็กๆงงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับต่อไปจะเป็นการหาเวกเตอร์นะครับเราเรียนเรื่องนี้ก็เพื่อหา ว่าผลลัพธ์เนี่ยเราเรียนเรื่องแรงลัพธ์ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาว่าผลลัพธ์ของการกระทำกันของเวกเตอร์หรือการรวมกันของแรงเนี่ยมันจะไปทิศไหนและมีขนาดยังไงนะครับลองมาดู ถ้าทีนี้ นะครับ การหาเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยมีอยู่3วิธีนะครับวิธีแรกเราจะเรียกว่าการหาเวกเตอร์โดยใช้หางต่อหัว แบบที่2คือหางต่อหางและแบบที่3คือการคำนวณนะครับครูจะเริ่มจากการหาเวกเตอร์โดยใช้วิธีหางต่อหัวนะครับวิธีที่1ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันทำยังไงนะครับ โอเค การหาเวกเตอร์แบบหางต่อหัว นะครับก็ตามชื่อเลยมันต้องเอาหางมาต่อหัวแต่เราก็ต้องมีสตินิดนึงนะครับว่าเอ๊ะเอาหางของตัวไหนมาต่ออะไรยังไงนะครับ ตัวอย่าง สมมติข้อที่1เขาให้หาเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ C ทีนี้ไม่ใช่ว่าเราคิดเองนะว่าเวกเตอร์ A มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรยังไงแต่ละข้อมันจะไม่เหมือนกันเราต้องดูที่โจทย์เขากำหนดมานะครับอย่างในข้อนี้โจทย์ก็จะกำหนดมาให้เวกเตอร์ A ลองอ่านฝึกอ่านด้วย เวกเตอร์ A เหมือนกับที่ครูกำหนดเนาะก็เป็น4หน่วยไปทางทิศตะวันออกเวกเตอร์ B ล่ะ4หน่วยเหมือนกันไปทางทิศตะวัน ตกนะครับส่วนเวกเตอร์ C จะมีแค่3หน่วยไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโอเค ทีนี้ ถ้าเราลองเอาเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ C โดยใช้วิธีหางต่อหัวนะครับ ครูขออนุญาตก๊อปนะครับถ้าตามหลักการเขียนจริงๆเนี่ยมันจะต้องเขียนแบบเป๊ะเลยครูวาดเนี่ยนะครับครูใช้ไม่บรรทัดไม่ถนัดใช้ไม้บรรทัดเพราะฉะนั้นขอใช้การก๊อปวางเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วด้วย นี่คือเวกเตอร์ A นะครับครูได้เวกเตอร์ A มานะครับ หลักการเนี่ยถ้าเราจะเอา A บวก C เนาะตัวนี้มารวมกับตัวนี้เนาะนะครับครูก็ต้องเขียนเวกเตอร์ A ก่อนนะครับเขียนชื่อกำกับบอกมันไว้ว่าเอ๊ะมันคือเวกเตอร์ A นะครับต้องเขียนกำกับชื่อทุกครั้งนะครับต่อไปหลังจากนั้นนะครับเราได้เวกเตอร์ A ละ เราจะต้องนำหาง ของเวกเตอร์ตัวหลังมาต่อกับหัวของเวกเตอร์ตัวแรก ดูนะครับเอาหางของเวกเตอร์ตัวหลังตัวหลังก็คือ C นะครับเพราะโจทย์มันเขียน C อยู่ข้างหลัง มาต่อกับหัวของเวกเตอร์ตัวแรกครูเขียน A ให้แล้วนะครับเราเอา C มา เวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็วาดเลยนะครับเอาดูให้มันตรงนะครับให้มันต่อกันพอดีพอดีฟึบ นะครับสมมุติมันบรรจบกันแล้ว ฟึบ มันก็ไม่ลงให้ครูเนาะสมมุติมันต่อกันเป๊ะเลยนะครับได้แล้ว นะครับอย่าลืมเราก็ต้องเขียนไปด้วยว่ามันคือเวกเตอร์ c ใช่ไหม ขั้นตอนแรกเอาหางของเวกเตอร์ตัวหลังมาต่อกับหัวของเวกเตอร์ตัว แรกนะครับและขั้นตอนต่อไปตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ครูจะบอกคำก่อนแล้วนักเรียนลองคิดว่ามันทำยังไง ลาก หัวลูกศรนะครับลากลูกศรจากหางของเวกเตอร์ตัวแรก ไปยังหัวของเวกเตอร์ตัวหลัง ลากลูกศร จากหางของเวกเตอร์ตัวแรก ไปยังหัวของเวกเตอร์ตัวหลังมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น คือเรื่องนี้ครับเขาต้องการให้เราหาว่า แรงลัพธ์หรือเวกเตอร์ลัพธ์มัน มีทิศยังไงนะครับมันมีขนาดเท่าไหร่เราก็ตามนี้เลยครับ เราก็เขียนไปกำกับไปด้วยว่านี่คือเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์ A C แล้วก็ใส่หมวกร่วมกันจบแล้วครับเรื่องนี้คือเรื่องของการวาดรูปตอบแค่นั้นเองนะครับวาดรูปตอบ โอเคขออีกข้อนึงแล้วกันอีกสักข้อนึงเอาข้อ 2ขออนุญาตข้ามไปเอาข้อ3นะครับข้อ3เวกเตอร์ B นะครับเวกเตอร์ B ก็คือ ใช้วิธีเดิมนะหางต่อหัวก็คือตัวนี้ปุ๊บเอามันมาตั้งก่อนนี่คือเวกเตอร์ B นะครับอย่าลืมทำอะไรทุกครั้งเขียนชื่อให้มันด้วยว่ามันคือเวกเตอร์ B มันต้องปักชื่อนะครับเวกเตอร์ B ฟึบ นี่คือเวกเตอร์ B 4หน่วยไปทางทิศตะวันตกโอเคหลังจากนั้นหลักการก็คือเอาหางของเวกเตอร์ตัวหลังมาต่อกับหัวของเวกเตอร์ตัวแรกนะครับ ครูว่าครูน่าจะเขียน B ผิดฝั่งแล้วคือมันต้องจินตนาการนิดนึงว่าควรจะเขียนชื่อตรงไหนนะครับเพื่อมันจะสวย เดี๋ยวดูนะครับครูมีเหตุผลที่ครูต้องเอา B ขึ้นมาข้างบนปกติเวกเตอร์ C เนี่ยครับ นักเรียนครับปกติเวกเตอร์ C เนี่ยมันชี้ขึ้นตะวันออกเฉียงเหนือแต่ข้อนี้ดูดีๆครับมันเป็นเวกเตอร์อะไรครับเวกเตอร์ลบเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเวกเตอร์ลบมันมีทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เราต้องเป็นไงมันครับต้องกลับให้มันเป็นทิศตรงข้าม นี่คือเวกเตอร์ที่ชื่อว่าเวกเตอร์ลบ c นะครับ เราเอาเวกเตอร์ลบ c ฟึบตัวนี้มาต่อกับหัวของตัวแรกก็คือ นี่ครับ เอามาต่อแบบนี้ฟึบเป๊ะเลยนะนักเรียนไม่สามารถที่จะบิดมันเฮ้ยให้มันแบบ โค้งไปทางนี้หน่อยนึงหรือขยายออกนิดนึงถ้านักเรียนเปลี่ยนมันเนี่ยนักเรียนไม่ทำการก๊อปวางเนี่ยนักเรียนจะถือว่าผิดเลยนะครับต้องเขาให้มาแบบไหนต้องวาดให้มันเหมือนเป๊ะๆนะครับ แล้วก็เป็นเขียนชื่อให้มันคือเป็นเวกเตอร์ ลบ c นะครับใส่หมวกทุกครั้งขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือลาก ลูกศร จาก จากหางของตัวแรกในที่นี้ก็คือ B เนาะไปยังไหนครับ ไปยังหัวของเวกเตอร์ตัวหลังมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะครับฟึบ อุ้ยเกิดอะไรขึ้น ฟึบพยายามดูให้เป๊ะ ฟึบได้แล้วครับได้แล้วฟึบเดี๋ยวหัวไม่บรรจบต้องเป๊ะต้องเป๊ะ พยายามหัวให้มันบรรจบกัน ฟึบ ได้ smooth สุดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เขียนต่อครับเขียนต่อฟืดเพราะฉะนั้นการหาโดยใช้วิธีหางต่อหัวเนี่ยก็จะได้คำตอบคือเวกเตอร์ b ลบ c ใช้หมวกร่วมกันแบบนี้นะครับก็วาดภาพตอบก็จบแค่นี้เองนะครับ